จากนั้นทั้งสามก็ได้พากันขี่มังกรขึ้นไปบนฟ้าในระหว่างนั้นอาต้าก็ได้พูดว่าพวกเราไม่ได้เจอกันแค่ไม่กี่วันพวกเจ้ากลับมีมังกรกันแล้วอย่างนั้นเหรอมันเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อมากเลยแต่ว่าที่ข้าออกมาตามหาพวกเจ้านั้นก็เป็นเพราะว่าข้าได้รับบัตรเชิญให้ไปร่วมงานประมูลระดับสูงที่สามารถนำเพื่อนไปได้สองคนแต่การจะเข้าร่วมงานประมูลนั้นจำเป็นจะต้องมีบัตรเชิญและข้าก็ได้มันมาพอดีเลยจากนั้นอาต้าก็ได้หยิบบัตรเชิญออกมาแล้วมอบมันให้กับพระเอกเมื่อพระเอกได้เห็นบัตรเชิญเขาก็ได้คิดในใจว่าข้าจำได้ว่าเมื่อชีวิตที่แล้วข้าไม่ได้รับบัตรเชิญเลยนี่นะถ้าอย่างนั้นลองไปดูหน่อยก็ไม่เสียหายอะไรจากนั้นทั้งสามก็ได้พากันเดินทางไปที่เมืองเพียวเหมียวเมื่อพวกพระเอกได้เดินทางมาถึงอาต้าก็ได้พูดว่าพวกเจ้าคงไม่เคยมาเที่ยวที่เมืองเพียวเหมียวกันใช่ไหมล่ะถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ไปดูรอบๆหน่อยก็แล้วกันพระเอกที่ดีอย่างนั้นก็ได้พูดว่าไม่ละข้าขอผ่านก็แล้วกันอาต้าที่ดีอย่างนั้นก็ได้พูดว่าถ้าอย่างนั้นเจ้าเคยไปงานชุมนุมยี่เป่าหรือยังงั้นเดี๋ยวข้าพาพวกเจ้าไปเองยีลูเซียงที่ดีอย่างนั้นก็ได้บอกกับอาต้าว่าพวกข้าเคยไปกันมาแล้วเมื่ออาต้าได้ยินอย่างนั้นก็ได้พูดว่าข้ายังไม่เคยไปที่นั่นเลยนะแล้วพวกเจ้าจะไปกันได้ยังไงกันแถมพวกเจ้ายังมีสมบัติที่สามารถเข้าร่วมงานชุมนุมยี่เป่าด้วยอย่างนั้นเหรอมันเป็นไปไม่ได้เลยข้าไม่อยากจะเชื่อในระหว่างที่พระเอกกำลังเดินอยู่นั้นเขาก็ได้หยิบบัตรเชิญเข้าร่วมงานประมูลออกมาแต่จู่ๆระบบก็ได้เด้งขึ้นมาจนทำให้พระเอกนั้นรู้สึกตกใจจนลงไปนั่งอยู่กับพื้นแล้วพระเอกก็ได้พูดว่านี่ระบบเจ้าแจ้งเตือนข้าก่อนที่จะปรากฏออกมาไม่ได้หรือยังไงกันแล้วระบบก็ได้บอกกับพระเอกไปว่าโฮสอยู่นอกเหนือเส้นทางของภารกิจหลักโปรดทำภารกิจหลักให้สำเร็จพระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่ามาทำให้ข้าตกใจด้วยเรื่องแค่นี้เนี่ยนะแล้วจากนั้นพระเอกก็ได้ลุกขึ้นยืนและจะเดินทางไปที่งานประมูลแต่ระบบก็ได้แจ้งเตือนกับพระเอกอยู่อย่างนั้นจนทำให้พระเอกรู้สึกหงุดหงิดแล้วได้บอกกับระบบไปว่าข้ารู้แล้วนะเจ้ารีบๆปิดไปสักทีในขณะเดียวกันนั้นหยีหลูเซียงที่ยืนอยู่ตรงหน้าก็รู้สึกงงว่าทำไมพระเอกถึงได้พูดอยู่คนเดียวพระเอกที่ได้เห็นอย่างนั้นก็ได้แกล้งหัวเราะแล้วพูดว่าข้ารู้อยู่แล้วว่าหยีหลูเซียงนั้นน่ารักที่สุดเลยแต่ในขณะเดียวกันพระเอกก็ได้คิดในใจว่าไอ้ระบบบ้าข้าจะจำเรื่องในครั้งนี้เอาไว้จากนั้นหยีหลูเซียงก็ได้พูดว่าข้าดีใจที่พี่ชินหยุนนั้นชมข้าแต่ว่าพวกเราจะไปร่วมงานประมูลระดับสูงด้วยหรือเปล่าซึ่งข้าก็คิดว่าอาต้านั้นเขาก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเขาก็น่าจะดูแลตัวเองได้แล้วล่ะในขณะเดียวกันนั่นเองอาต้าก็ได้พยายามจีบสาวๆไปทั่วอยู่เมื่อพระเอกได้เห็นอย่างนั้นก็ได้พูดว่าข้าว่าพวกเราไม่ควรปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวจะดีกว่าเพราะอาจจะทำให้ผู้คนในเมืองนี้โกรธอย่างแน่นอนจากนั้นภาพก็ได้ตัดไปที่หอประมูลซึ่งก็ได้มีการจัดเตรียมโต๊ะจำนวนมากเพื่อให้คนเข้าร่วมงานประมูลได้มานั่งแล้วในเวลาต่อมาพวกพระเอกแล้วพวกผู้คนที่ได้มาเข้าร่วมงานประมูลก็ได้พากันมานั่งที่เก้าอี้ที่จัดเตรียมเอาไว้ในขณะเดียวกันนั้นแม่นางที่ใส่ผ้าปิดปากนางก็ได้เห็นพระเอกแล้วพูดว่านั่นมันชายคนที่ข้าแลกเปลี่ยนสมบัติไปนี่นะเขามาร่วมงานประมูลระดับสูงนี้ด้วยอย่างนั้นเหรอแต่ในระหว่างนั้นก็ได้มีชายสองคนเดินเข้ามาหานางคนเสื้อขาวก็มีชื่อว่าคาเหมิงซึ่งเขาก็ได้เดินเข้ามาหานางพร้อมกับพูดว่าการที่ข้าได้พบกับท่านจีจิวที่เป็นผู้นำของเผ่ามังกรอสูรนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่จะหาได้ง่ายๆเลยนะแม่นางจีจิวที่ดีอย่างนั้นก็ได้พูดว่าเจ้ามันหลานชายของคาสวนนี่นะที่เป็นคนของตระกูลคาแล้วเจ้ามาพบข้าในวันนี้มีเรื่องอะไรอย่างนั้นเหรอคาเหมิงก็ได้พูดว่าที่ข้ามาในวันนี้เพราะว่าจะช่วยท่านยังไงล่ะพอพูดจบคาเหมิงก็ได้ให้ชายใส่หน้ากากนำของบางอย่างออกมาเพื่อมอบมันให้กับแม่นางจีจิว ในระหว่างนั้นคาเหมิงก็ได้พูดว่าข้าได้ยินมาว่าท่านจีจิวกำลังตามหาสิ่งนี้อยู่อย่างนั้นเหรอเพราะงั้นข้าก็เลยต้องการที่จะแลกมันกับหินสร้างมังกรระดับเก้าท่านจะยอมแลกกับข้าหรือเปล่าแม่นางจีจิวที่ดีอย่างนั้นก็ได้ปฏิเสธแล้วบอกกับเขาไปว่าข้าได้แลกเปลี่ยนมันกับคนอื่นไปเรียบร้อยแล้วละด้วยการแลกเปลี่ยนระหว่างผลไม้มังกรกับหินสร้างมังกรระดับเก้าข้าเหมิงที่ดีอย่างนั้นก็รู้สึกตกใจแล้วได้พูดว่านี่มันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงกันแม่นางจีจิวก็ได้พูดว่าถ้าจะให้บอกว่าเขาเป็นใครแล้วเราก็ชายคนนั้นเขาก็มาร่วมงานประมูลระดับสูงนี้ด้วยเหมือนกันเมื่อข้าเหมิงได้ยินอย่างนั้นเขาก็ได้เดินออกมาดูพร้อมกับพูดว่าใครกันไหนข้าขอดูหน่อยสิซึ่งเขาและคาสือได้มองลงไปก็ได้เห็นพระเอกแล้วคาสือก็ได้บอกกับข้าเหมิงไปว่านั่นมันเด็กที่ข้าเจอในป่าเมื่อตอนนั้นนี่นะเพราะงั้นนายท่านเราไม่ควรปล่อยให้เด็กคนนี้รอดไปได้โดยเด็ดขาดถ้าไม่เช่นนั้นตระกูลของพวกเราจะต้องเดือดร้อนแน่เมื่อข้าเหมิงได้ยินอย่างนั้นก็ได้กำหมัดจนแน่นแล้วได้ตบไปที่คาสือจนลงไปนั่งกับพื้นอย่างน่าอนาถและได้พูดว่าเจ้านี่มันเลี้ยงเสียข้าวสุกซะจริงๆคาสือที่ดีอย่างนั้นก็ได้ขอโทษและพูดว่าได้โปรดนายท่านให้โอกาสข้าอีกครั้งเพื่อแก้ไขปัญหาในครั้งนี้ข้าเหมิงก็ได้บอกกับเขาไปว่าถ้าอย่างนั้นเจ้านำกำลังคนของพวกเราไปดักซุ่มโจมตีไอเด็กนั่นอยู่ที่นอกเมืองซะถ้าหากคราวนี้ยังไม่สามารถจัดการกับเจ้าเด็กนั่นได้ก็ไม่ต้องกลับมาอีกคาสือที่ดีอย่างนั้นก็ได้น้อมรับคำสั่งอย่างเคร่งครัดจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาที่กลุ่มของคนประมูลซึ่งพระเอกก็ได้นั่งใจจดใจจ่อว่าการประมูลในครั้งนี้จะมีอะไรบ้างจากนั้นพิธีกรสาวก็ได้เดินขึ้นมาแล้วบอกว่าข้าขอสวัสดีและต้อนรับสหายที่มาเข้าร่วมงานประมูลในครั้งนี้ซึ่งข้าอยากจะบอกว่าการประมูลในครั้งนี้นั้นไม่มีอะไรที่พวกข้าจะออกมาแล้วขายไม่ได้เพราะมันขึ้นอยู่กับว่าพวกท่านทุกคนพอจะจ่ายไหวกันหรือเปล่าแล้ววันนี้พวกเราได้จัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อทุกท่านแถมพวกเรายังเตรียมของประมูลสุดพิเศษให้แล้วในวันนี้และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพวกเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าในระหว่างนั้นพวกพระเอกก็ได้นั่งลุ้นว่าของประมูลชิ้นแรกจะคืออะไรกันแน่แล้วทันใดนั่นเองก็ได้มีอะไรบางอย่างค่อยๆลงมาจากข้างบนซึ่งก็คือทาสหญิงที่ถูกเตรียมเอาไว้สำหรับงานประมูลในครั้งนี้พระเอกที่ได้เห็นนางก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากแล้วได้พูดว่านั่นมันเหยียนชิงหนิงนี่นะ
ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ